ท่องจำให้ขึ้นใจ คาถานี้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก เพียงว่าสั้นๆหนึ่งหน ไม่ว่าคนหรือสัตว์หากคิดร้ายกับเราจะพินาศไปจนหมด อันตรายใดๆไม่มีเข้ามาใกล้ เดินทางไปไหนมาไหนก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย รวมถึงป้องกันคุณไสยมนต์ดำได้ทุกประการ อานุภาพขลังเหนือจะบรรยาย ใช้ได้ดี เห็นผลจริงทันตา พร้อมวิธียกครูเรียนและวิธีใช้ สวัสดีครับ สำหรับคลิปในวันนี้ผมมีคาถาดีๆมาฝากครับ เป็นคาถาป้องกันตัวโบราณ ใช้ท่องภาวนาเป็นประจำในทุกวัน หรือท่องภาวนาก่อนออกเดินทางไปไหนมาไหนก็ได้ครับ จะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งปวง ไม่ว่าคนหรือสัตว์หากคิดร้ายกับเราจะแพ้ภัยตัวเองไปจนหมด เป็นได้ทั้งมหาอำนาจตบะเดชะ รวมถึงป้องกันคุณผี คุณคน หรือไสยศาสตร์มนต์ดำได้ทุกประการ และนำไปใช้ในทางคงกระพันชาตรีก็ได้ด้วยเช่นกันครับ โดยคาถานี้ผมได้รับสืบทอดมาจากครูบาอาจารย์ ท่านว่าท่องจำเอาไว้ให้ขึ้นใจ อย่าเผลอท่องผิดแม้แต่ตัวเดียว คาถาจะได้บังเกิดความศักดิ์สิทธิ์ได้เต็ม 100% ครับ คาถาป้องกันตัวให้ว่าดังนี้ครับ นะอยู่ซ้าย โมอยู่ขวา พุทธอยู่หน้า ทาอยู่หลัง ยะอยู่กระหม่อม อะระหังพุทโธ อิติปิโสภควา นะมามิหัง คาถานี้